After Work Podcast Give you good inspiration. สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ การพักผ่อนและการท่องเที่ยวไม่ได้แค่ความเพลิดเพลินอย่างเดียว แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพกายและจิตใจของคนเราอีกด้วยใช่ไหมครับ หากเพื่อนๆคิดว่าตัวเองกำลังบ้างานหรือติดการทำงานมากจนเกินไป บางครั้งรู้สึกเริ่มจะเบิร์นเอาท์หรือเปล่า และในวันนี้เราจะขอแชร์เหตุผล ให้เพื่อนๆเริ่มจัดกระเป๋าและออกเดินทางเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจกันนะครับ หนึ่ง การเที่ยวส่งผลดีต่อหัวใจ การท่องเที่ยวในเมืองหรือธรรมชาติ กิจกรรมที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็คือการเดิน การเดินก็คือการออกกำลังกายประเภทหนึ่ง ที่ช่วยส่งผลดีต่อหัวใจเราได้นะครับ สอง การท่องเที่ยวทำให้รู้สึกกลับมาหนุ่มสาวอีกครั้ง การที่เราทำงานตกอยู่ในภาวะเครียดทุกวัน จะส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายอ่อนแอลงได้ และเพิ่มโอกาสการเป็นโรคต่างๆ เช่นปวดศีรษะบ่อย หรือโรคลำไส้แปรปรวน ฉะนั้นการท่องเที่ยวเสมือนเป็นยาช่วยเยียวยาปัญหาสุขภาพเหล่านี้ได้นะครับ สาม การเที่ยวช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ หากคุณกำลังหมกมุ่นกำลังคิดโปรเจกต์ไม่ออกในห้องทำงานกับบรรยากาศเดิมๆ ในห้องสี่เหลี่ยมเดิมๆ ลองออกไปข้างนอกดูบ้าง บางครั้งไอเดียดีๆ อาจจะเกิดจากการได้เห็นสิ่งใหม่ๆ หรือการหยุดให้สมองได้ผ่อนคลายบ้าง และ สี่ การเที่ยวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและลดการเบิร์นเอาท์ อาการเหนื่อยล้าสะสมในการทำงาน ถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ก่อให้เกิดความผิดพลาดในการทำงานได้ หรือส่งผลเสียต่อสุขภาพ อาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยทางอ้อม ที่ส่งผลให้พนักงานลาป่วยบ่อย หรือเกิดอาการหมดไฟในการทำงาน การที่ได้ให้ชีวิตได้มีการผ่อนหนักผ่อนเบาในการทำงาน ก็อาจจะลดปัญหาเกิดอาการเบิร์นเอาท์ และการทำงานก็อาจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ได้นะครับ ฉะนั้นจัดกระเป๋าออกไปเดินทางและพักผ่อนกันบ้างนะครับ ผมมองว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการคิดจะออกไปเที่ยวพักผ่อนกันบ้างนะครับ แต่ออกไปก็อย่าลืมวิถี New Normal กันนะครับ หมั่นล้างมือและใส่หน้ากากกัน รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามเราเพื่อไม่พลาดสาระและแรงบันดาลใจดีๆจากเรานะครับ After Work สวัสดีครับ